สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือทุกท่านน่าจะได้เรียนรู้สิ่งที่พระองค์ท่าน พระบรมชนกาธิเบศรนะคะท่านได้ พระราชทานไว้ให้นะคะตั้งแต่ พื้นดินจนขึ้นไปถึงท้องฟ้านะคะแล้วก็พระองค์ท่านได้มองโดยรอบนะคะมองโดยรอบ ใส่พระราชฤทัยในทุกๆรายละเอียดเพื่อให้เราได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับ ธรรมชาตินะคะอยู่กับธรรมชาติอยู่ร่วมกับ สิ่งมีชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็น พวกเราด้วยกันนะคะมนุษย์ด้วยกันและ ที่เขาเป็นสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าหรือ แล้วก็ธรรมชาติดินน้ำลมไฟนะคะก็ พระองค์ท่านก็ได้ให้เราได้เรียนรู้ธรรมชาติ ดินเป็นยังไงน้ำเป็นยังไงลมมาทิศไหนนะคะแล้วก็เราจะใช้ประโยชน์จากพลังงานธรรมชาติที่เป็นพลังงานไฟจากแสงอาทิตย์อย่างไรนะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลเชื่อว่าทุกท่านได้รับการอบรมมาแล้วแล้วก็ได้ผ่านหลักสูตรมาแล้วใช่ไหมคะก็เป็นเรื่องที่ถือได้ว่าทุกท่านนั้นได้รับวิชาที่เป็นสุดยอดของโลกใบนี้นะคะก็คือความโชคดีที่ทุกท่านได้เรียนรู้แล้วก็ข้าพเจ้าก็เป็นผู้หนึ่ง ที่มีโอกาสในชีวิตที่ ได้เรียนรู้นะคะได้เรียนรู้ซึ่งก็ยังเพิ่งเริ่มเรียนรู้ก็ต้องอาศัยเวลาที่จะสั่งสม ไปเรื่อยๆก็นี้ขอมาร่วมกับทุกๆท่านนะคะในการที่เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะไปด้วยกันแต่ว่าเชื่อว่าหลายท่านนำไปแล้ว <laughs> หลายท่านนำไปแล้วนะคะก็ขอบคุณที่วันนี้ ให้การต้อนรับที่อบอุ่นแล้วก็ขอบคุณที่ทุกท่านน้อมนำเอาศาสตร์ แห่งพระราชานะคะศาสตร์ที่เป็นเรื่องที่ จะทำให้ชีวิตของทุกๆท่านมีความสุขมีความมั่นคงไม่ใช่เฉพาะต่อตนเองเท่านั้นเมื่อทุกท่านมีความสุขและมั่นคงก็ความสุขอันนั้นนะคะก็จะแผ่กระจายก็จะแผ่ออกไปให้กับทุกคนทุกท่านที่ท่านรัก หรือที่ท่านจะไม่รักแต่ท่านก็จะเริ่มรักนะคะเพราะว่าพอพวกเราได้มาทำอะไรต่างๆด้วยกันแล้วเนี่ยเราก็จะรักกันเพราะเราเชื่อในเรื่องเดียวกันนะคะและเรื่องที่เราเชื่อก็เป็นเรื่องที่ มนุษย์ทุกคน พึงมีพึงเชื่อแล้วก็พึงทำนะคะเพราะนี่คือสิ่งที่จะทำให้ ชีวิตมีความสุขและเป็นความสุขที่แท้จริง เพราะสุขมาจากข้างในสุขจากเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างที่พระองค์ท่านทรงสอนนะคะ ก็เชื่อว่าวันนี้ ก็คงจะต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกท่าน แล้วก็ถ้าหากมีอะไรที่ตัวข้าพเจ้าจะสามารถช่วย ในเรื่องการสืบสานนะคะ แล้วก็รักษาและก็ต่อยอดแนวพระราชดำรินะคะ ซึ่งเป็นไปตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็ยินดีอย่างยิ่งนะคะ